เกมอะไรวะ เนี่ยเกมเนี้ยเนี่ยเกม เกม Princess Rush นะครับเออ
คืออะไร อ๋อ Princess Rush
<laughs> เพิ่งจะ
มันอ่านรัดมันหลัดรัด
เพิ่งจะมาเล่นนะครับครั้งที่คนอื่นก็นั่งเล่นมาตั้งนานนะครับ ก็ มันเป็นเกมที่ เกมที่เกมที่เกมวิ่งนะครับ วิ่งแป๊บนึงเปิดคลิปยังวะ
อันดับหนึ่งของนายคือใครเหรอ
เป็นพรนักพรคมอน พงกมลพงกมล ธัญบุญใช่ไหมธัญกบุญ เออ อัน เพื่อนเพื่อนผมมีเล่นอยู่แค่สามคนเองเอ้ยสี่คน โอเครับของรางวัลกันนะครับ ผมได้มาเล่นเล่นไม่ไม่
เล่นมากดีกว่าเราเล่นด้วย
เก็บ ยืนยันคีนะครับผมเมื่อกี้นี้ก็เป็นเกมที่เออลืมบอกว่ามีคุณเจมส์ด้วยช่างแม่งโอเคครับก็ เกมนี้มันก็เป็นเกมวิ่งนะครับที่มันมีเนื้อเรื่องประมาณว่าแป๊บหนึ่งกดตรงเนื้อเรื่องตรงไหนวะแล้วไป refresh หาพี่เหนือ อา อา
อุ้ยได้ได้เพจยี่สิบ
โอ้ยไอ
ให้นายกดตั้งค่าและกดแนะนำอ่ะ
เออเนี่ยแต่ว่าดูแล้วโอเค ไปที่ตั้งค่าครับเอ้ยผิดแล้วอันดับ เฮ้ยไม่ใช่กดอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ พอดีช่วงนี้ โอเคครับกดตั้งค่านะครับ แล้วกดแนะนำ
แล้วกดแนะนำครับมันจะมีปุ่มแนะนำอยู่
นะครับกดแล้ว กดแล้วก็ค้างนะครับ
อ้าวเออลืมไปแนะนำคือสอนการเล่นนี่หว่าขอโทษโทษมันไม่มีเนื้อเรื่องเล่าถ้าเกิดอะไรแกแล้ว
เราไปจับเจ้าชายหลายใจเลยเฮ้ย เออเนี่ยคนเห็นชื่อเจ้าชายผมแล้วก็จะรู้แล้วว่าเจ้าชายผมคืออะไรครับ คุณเจไม่รู้เลยครับผมไม่บอก
เดี๋ยวก็รู้เองอะ
<laughs> ตายเจ้าชายบ้าตายไปไป
ทำไมเราเราเราเน็ตช้าจังเลยอ่ะ
ทำใจมั้งเฮ้ยออกเลย กลับกลับกลับ เล่นเป็นแล้วเว้ย
นะ
นี่ครับ แล้วก็ตรงไหนวะทีมโม
ขอแสดงความยินดีท่านได้รับท่านได้รับรางวัลล็อกอิน
เคนี่เจอแล้วเจอแล้ว
สองวันสำเร็จ
กดเนี่ยที่นิทานนะครับ
เฮียผมมีเพจอยู่ห้าสิบเมตรนะ
แต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยมาแล้วเจ้าหญิงสโนไวท์และเจ้าชายมั่นกันแล้ว
เอ๊ะแล้วเรา เราเรายังไม่ได้แคสเกมนี่แล้วพูดทำไมเนี่ย
จึงกลับเมืองไปเตรียมงานวิวาห์นะฮันนี่รีบกลับนะจ๊ะ darling แต่ว่าเจ้าหญิงนิทราตื่นเพราะจูบพระเจ้าชายเจ้าหญิงเงือกประกาศแต่งงานกับเจ้าชายอย่างเป็นทางการที่แท้คนรักของเจ้าหญิงทั้งหมดเป็นเจ้าชายคนเดียวกัน
เอ้ยจริงด้วย รู้แล้วรู้แล้วว่าว่าว่ารู้แล้วจะดูไงว่า
ตาย
ว่าจะดูนะยังไงเรารู้แล้ว
กูรู้ตะกี้แล้ว บังอาจมาหลอกฉันต้องฆ่าให้ตาย
ไอ้ให้ไปแค่ไปกดตรงแฟชั่นใช่ไหมแล้วก็ไปกดดูอ่ะ
อ่าโอเคครับเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับพามอะไรไม่รู้มานาน
อะไรครั้งหนึ่งนะมาแล้วเจ้าหญิงสโนไวท์และเจ้าชายหมันมันหมันมันหมัน
หมันเจ้าชายเป็นหมัน
มันกัน ที่ต้องกลับไปเมืองเพื่อเตรียมเมืองวิวาของเรานะฮันหนี กลับมานะ รีบกลับนะจ้าดาลิง
ฟังในเรื่องแป๊บ
แต่ถ้าว่าอะไรอ่ะ เจ้า เจ้าหญิงนิทราตื่นเพราะจูบของเจ้าชายเจ้าหญิงเลือกประกาศรักประกาศแต่งงานกับเจ้าชายเป็นทางการ ที่แท้คนรักเจ้าเจ้าหญิงทั้งหมดเป็นเจ้าชายคนเดียวกัน หน่อยแน่ปล่อยไม่ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วก็มีฟันเคี้ยวโผล่มา
สโนไวท์สายเถื่อน อีกครับเกมนี้ก็คือมันจะเป็นเกมที่แบบแบบ มันเป็นเกมที่มันมีมันจะมีปุ่มกระโดด
เป็นเกม ครับ
มันจะมีปุ่มกระโดดกับปุ่มตีครับซึ่งไอ้กดอะไรวะตรงไหนวะตรงด้านขวาครับจะจะเป็นตีนะครับ
สอนเขาเป็นนี่นะ
จะไปจะจะเป็นปุ่มตีนะครับซึ่ง บางหลายๆ บางตัวมันจะตีครั้งเดียวตายครับนี่ไอ้ตัวกระรอกกระรอกบ้านนี่มันจะตีครั้งเดียวตาย
เพราะเรารู้แล้วทำไมเราถึงแคสเกมไม่ค่อยได้เพราะว่าคุยกับ
อ่า
locknas นี่เอง
แล้วถ้าเรา ไอเนี่ยเรากดทำ quest ตรงไอ้ทำ quest ไอ้ข้างล่างเสร็จเนี่ยมันจะมีเจ้าชายมาครับเนี่ยเออ พอมี
locknas ได้คะแนนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเอง ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็แค่เข้ามาเล่นบางครั้งนะครับ เออ
ครับเราก็จะเล่นบ้างครับตอนมี
เฮ้ย
นะครับ
นี่ครับแค่เกิด
ของสโนไวท์เอ็ด
เราวิ่งเราวิ่งไปชนกับไอตัวสัตว์ที่มันอยู่แต่ตามพื้นเนี่ยเราก็จะตายครับไอตะกี้ผมลองให้ดูเฉยๆไม่ได้ผิดพลาดอะไรเลยนะครับโอเคครับ
เธอ ไม่รู้จะมีอะไรรออยู่
โอเคครับซึ่งถ้าเรา
อีขี้ตีนมึงตายซะไอ้สัส
เราปลดล็อกเลเวลเนี่ย เราปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีด่านใหม่นะครับซึ่งด่านมันจะสลับกันไปเรื่อยแหละสมมติว่าเราแบบเวลห้าแล้ว
ผมถึงด่านเออบอกบอกกบนะซึ่งกบน่าเกลียดมากเลยครับ
ซึ่งสมมุติว่าเราเวลเวลห้าแต่สมมติว่าเอ้ยเฮ้ยตกตกเฉย <laughs> โอเคสมมุติว่าเวลห้าได้ด่านด่าน ด่านด่านน้ำนี้ พอ
ไอ้โดน
พอเวลเวลหก
ล็อกเนทำให้เราเกือบโดนมันแล้วอ่ะ
พอเวลห้าได้ด่านน้ำปุ๊บแล้วพอเวลเวลหกเธอก็สามารถได้ปราสาทอะไรด่านปราสาทนี้ครับก็ เฮ้ยแต่ผมอ้าวเผลอกดซื้อไปแล้วไม่เป็นไรครับถือว่าซื้อให้ดูนี่ครับผมก็จะ
locknas เลเวลเท่าไหร่แล้วเราตาม locknas ทันแล้วกับเกือบตกอ้าวไม่นกน้อยของเราตายแล้วอ่ะ
ตามบอกเลยทัน วอตโอเคครับตอนนี้
อุ้ยเกือบ
ตอนนี้เวลพอเวลหกปุ๊บผมจะสามารถปลดล็อกด่านปราสาทรัตติกาลได้นะครับเออ ซึ่ง
โอ้ยเราเราเรารับไม่ได้นกเราตายแต่เริ่มต้นงั้นต้องเริ่มใหม่
ซึ่งเกมนี้มันก็ จะถามว่า มันฮิตไหมมันก็ไม่ค่อยฮิตกันนะครับหรือเปล่า มันฮิตกันปะวะเนี่ย
แต่แต่ว่ามันเพิ่งมาใหม่ไง
มัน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 คล้ายๆกับไอเกมนะโดดเลยดีออกนะครับที่มันไม่ค่อยจะฮิตกันนะครับมันฮิตกันในหมู่บางคนบางบางกลุ่มนะครับเหมือนพวกคุกกี้รันหรือไลเรนเจอร์ที่มันฮิตกันมากเลยครับ
ไม่เหมือนไอ้โดดเลยอีดอกมันไม่เหมือน
ไม่หมายถึงว่าการฮิตอะเออมันฮิตเหมือนโดดเลย เออ
อ๋อ
มันฮิตเหมือนนั่นน่ะแหละ
locknas เราสงสัยนาง locknas เหินแล้วทำไมชอบเปลี่ยนเป็นรูปผู้หญิง
<laughs> <laughs> รูปในไหนอะ
ดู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 มันทำเอะ
ถ้าถ้ารูปถ้ารูปในเฟซมันไม่ใช่ผู้หญิงนะ
เอะเอะเอะทำไม
รูปในเฟซไม่ใช่ผู้หญิงฮะ
โอเคครับเราก็มาแล้วไม่ได้ cast เกมเราจะพูดทำไมเนี่ยพูดอยู่คนเดียวอะ
เฮ้ยตกเฉยรูปรูปในเฟซไม่ใช่รูปผู้หญิงนะครับมันเป็นรูปสาวดุ้นนะครับ อ้าว
ไม่ต่าง ก็บอกว่าหื่นไง
<laughs> อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงเลยเออดูผู้ชายเหมือนกัน เออเนาะ
โอ้ยเกือบโดน fairy fairy ที่
ซึ่งถ้าเราตีเจ้าชายเนี่ย
อีตีเดียซ่ามึง
ตีตีเจ้าชายแล้วมันมันจะออกมาเป็นคำพูดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตีเจ้าชายได้ก่อน
ล็อกเนสเราเราเราว่าพวกเราตั้งฉายาให้กับพวกเราเถอะเป็นคู่หูคู่เฮียนหรือเปล่าเหลือเหลือผู้พา
คู่หูคู่คู่อะไรไม่รู้
คู่หูคู่กวนตีน
คู่หูคนตีน
อุ้ยเกือบ
จิชโอเคครับ
ได้ถ่าย locknas แล้ว
ได้ทันแล้วหมายความว่ายังไง โอเคครับ ติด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 
และไม่มีหรอกเพราะเราเก่งเพราะเราเวลสิบสามสิบสิบสิบสี่แล้ว
นี่ครับเนี่ยผมจะพอไปสมซ้อนเจ้าชายเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคำเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ผมนี่อันนี้เป็นอันนี้เป็นรูปร้องไห้
แต่แปลกว่าเกมเนี้ยมันต้องใช้ตังค์อัพเวลอะแปลกเนาะ
อันนี้ว่า sorry อันนี้ I love you นะครับ
ว้ายเกือบแล้วไอ้น้องยา
ตาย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  ภารกิจหลบฟินิกซ์
เกือบแล้วเรารอดเรารอดน้องฟินิกซ์เราเกลียดน้องฟินิกซ์ที่สุดโอ้ยเกือบแล้ว
ภารกิจหลบนกฟินิกซ์นะครับผมไม่ค่อยจะผ่านหรอกไอ้นกฟินิกซ์โอเคได้รับปีกปีก
น้องฟินิกซ์ทำให้เราตายเพราะว่าเรื่องไม่มีไม่มีเหตุผลน่ะคือเรารอดมาแล้วแล้วมันก็ทำให้เราไม่รอดอีกเป็นเป็นนกที่เฮี้ยมาก
เฮ้ย
เย้ได้นกโบยบินแล้วก็บินไปหาสโนไวท์แล้วก็ยิงสโนไวท์ให้ตายเลย
ซึ่ง ซึ่งถ้าเราตีมันเนี่ยมันจะพุ่ง ถ้าเราตีตีพวกนี้แล้วมันไม่ตายมันจะพุ่งมาหาเรานะครับ
เอ๊ะ เข้าไป อะไร สงสัยว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นเจ้าหญิงนิทราหรือว่าอย่างอื่นแล้วอะแล้วต่อไปมันจะเป็นอะไรอะให้ให้ตีสโนไวท์เหรอ หรือว่าให้ตีตัวเอง
ตีตัวเอง อาจจะตีสโนไวท์ก็ได้
จริงไหมล่ะถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวละครอะ
แต่ซึ่งเปลี่ยนตัวละครมันต้องเติมตังค์ครับ เฮ้ย
ไม่อะไม่ต้องเติมตังค์หรอกก็แค่เล่นไปทุกวันเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ได้เพชรเองอะ
เออบางคนมันก็แบบแบบคึกครับคึกคึกขนอง เติมตังค์แม่ง
ไม่แต่จริงๆนะมันมีอีเวนต์อยู่
เติมตังค์แม่ง
มันจะมี มันจะมีเออเจ้า มันจะมีเออ maid maid มาผู้เฮียครับ
เฮ้ เมียน้อยผู้น่าฮัก
ว้าย
อะไร
ดีล่ะ
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า
น้องเน็ตคนอื่นถ้าเวลาเวลาเล่นเกมเนี่ยต้องซื้อโล่นกฟินิกซ์ไปด้วยไม่งั้นตายไม่มีวันจะชนะเพื่อนหรอก
เหมือนชนะเพื่อนช่างมันนะผมไม่ได้เล่นเอาชนะนะครับเฮ้ยเฮ้ยต้องเอาพันชนะคุณเจไม่ได้ หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นไม่ใช่ละ พี่ครับ ไอ้กระรอกป้าตายไปซะ เกมนี้แม่ง แม่งโคตรทำร้ายสัตว์เลย เออ ระวังหน้าผา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่ง เกลียดเซียววิ กำจัดศัตรูหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวโอเคครับ ถ้ากระโดดให้ข้ามเหวกว้างต้องเรียนรู้กระโดดสวนจังหวะในเวลาที่เหมาะสม นะครับ ตามนั้น แป๊บนึง
มาสเตอร์มา
เกิดอะไรขึ้นโอเคครับ ตอนนี้ผมไปตีเจ้าชายครับ จะช่อยตายซะอ่า เฮ้ยกระโดดกระโดดเล่นเกือบตาย ผมนี่ไม่น่ากระโดดเล่นเลย ฆ่าศัตรูสิบห้าตัวโอเค
locknas เดี๋ยวลงคลิปนี้เลยได้ป่ะเราอยากเห็นอะ ป่าป่าคุยกับเพื่อนอยู่
แต่ตอน เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลืน ไม่ก็มาลืนแหละเพราะว่าอัพเว้นวันเว้นวัน เดี๋ยวอัพอัพต่อกันเดี๋ยวเรียกร้องเอาทำไมเขาก่อน I love you love you พ่อง ก็ไม่รู้ว่ามันไปเอาตังค์มาจากไหนครับเราเราเราแบบเราไปตีกันลอกเงี้ยแล้วมาออกออกมาเป็นคำพูดเงี้ยโอ้โหแม่ง
ใช่ใหญ่ใหญ่
คุยอะไรกับเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เนี่ยนะ
ใช่คุยอยู่
ได้กินไปยัง เอาเข้าตู้เย็นเนาะ ขนมอ่ะอร่อยไหม
อร่อยนะ
โอเคครับผมผมผมปิดไมค์แป๊บนะครับ
แม่หนูขอเก็บได้ไหมจะไปจะไปรีวิว
แม่แม่คุณเจมาโคตรหา
ขนมปังอะไรรีวิวขนมอะไร
รีวิวขนม เหมือนคุณจิม
ไม่หัวไม่
จุดจุดเฮ้ยมันได้ได้ได้นี่พอดีแม่เหล็กนะครับ
ได้เวลาไหนเราเดินหนูเห็นตามเองเราเดิน
ฟังคุณเจมคุยกับแม่ไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งเล่นนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
คือแม่วันนี้หนูกังวลหนูเริ่มรู้สึกแบบ ตอนแรกขึ้นคือจำได้ว่าตัวเองขึ้นของสองใช่ไหมแต่พอสถานเขียนว่าสายที่หนึ่งหกแปด
แล้วทำไง
ก็คุยอะไรกันวะ
ผมว่าเออป้าไม่ถึงเปล่าวะ
แล้วผมถามผมก็ถามว่านี่สายตำรวจใช่ไหมครับเขาก็ถามแบบแง่หน้า
คุยอะไรกันวะ
เขาก็ลองมาไปรอบดูโอเคมันจะมีป้ายมาบอก
มันคุยอะไรกันวะน่ะเอ้ยเขาคุยอะไรกันวะน่ะ
บอกว่า อะไรนะ
เออก็ดีแล้วขึ้นไปแล้วก็ถามใช่ไหม
เฮ้ยโคตรน่า
ก็ดีแล้วลูกไม่เพราะขึ้นผิดจะได้รีบลง
เฮ้ยนกฟินิกมา ยังไงนกฟินิกนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเลยไม่ต้องอายหรอกอันนี้ไม่เรื่องอายเยี่ยม
ที่
เขากล้าถามเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่งั้นนี้ก็เลยอ่ะใช่
อ่าเนี่ยถ้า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 จะอายก็อายไปทั่วเลยครับ อาอายทั่ว channel นะครับเนี่ยร้อยยี่สิบสี่คนเนี่ย เฮ้ยโอ้พุ่งพอดีเลยเกือบตกตะกี้เฮ้ยเจ้าหญิงนิทราเจ้าหญิงนิทราเออไอการนี้ก็มีเจ้าหญิงนิทรามาแล้วครับนะครับ
อือฮึ
ปุ๊บตายถ้าตายเจ้าหญิงนิทรา
ขอบคุณเขาด้วย
ทีครับผมขอบคุณเลยนะ ไม่ใช่ละ ทีรู้สึกเสียงเกมจะดังไปนะมันลบลบเสียงผมมาเลยอ่ะอาจจะมีเสียงคุณเจมส์ด้วยนะครับ
เปิดอะไรได้อยู่นะเจม
ปิดแล้ว
ทีต่อ กำจัดหัวหน้าหัวหน้านี่มันคืออะไรวะ กำลังนำเข้าอยู่ เฮ้ย ตกใจ เอ้า เจมโทรปิดไปเฉยโอเคครับหมื่นสี่แล้ว
ได้ไหม ใช่ครับ กินฝรั่งได้ไหม ฮะ
โอเคนะครับ มาต่อเลยเอ้ย นะครับมาต่อเลย โอเคคุณเจมส์ก็ช่างช่างช่างเขาก่อนแล้วกันโอเคมานั่งเล่นต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวเลิกแล้ว เป็นเกมที่เล่นแล้วติดพอสมควรนะครับ หรือมากเลย เจ้าหญิงนิทรานอน เจมส์คุงตายซะเจ้าชายเจมส์คุงเจ้าชายเจมส์คุงตายเจ้าชายเจ้าชายเจมส์คุง เจ้าชายเจมส์คุงนอกใจแล้วเหรอเฮ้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 อ โอเคครับไม่เป็นไรครับคุณเจมส์รู้สึกเหมือนจะมีงานนะครับผมก็จะนั่งเล่นอีกตาหนึ่งก็จบแล้วครับ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ แต่ผมค้างครับ โอเค เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเออโอเค เกือบตายแล้วนะ ปึ๊บอ่ะได้ขนนกปีกปีกลมกด กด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 ปีกลมกดเนี่ยมันปีก ปีกที่มันมีลมลมเป็นกดมานอกร่างกายวะ เฮ้ยฟินกฟินิกนกฟินิก รู้สึกคุณเจจะมีปัญหาเรื่องเน็ตนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเขาจะเขาจะทำยังไงนะครับ ผมก็ปล่อยเขาไปดีกว่านะครับ ปล่อยเขาไปดีกว่าโอเคซ้อมเจ้าชายเจ้าชายเจมส์คุงตายตาเจมส์คุงแก sorry เฮ้อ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 ร้องไห้ร้องไห้ I love you ไม่ love ไม่ love โอเค ด้วยมัน วายมาก แม่เหล็กชึกชึง ตื้อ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  รับแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคเล่นต่อ แม่ง โอ้ มามา
ฮัลโหล
ฮัลโหลโอเคนะ เนี่ยเดี๋ยวเดินเล่นในตาจบแล้ว โอเคได้
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ครับ
ไม่มีอะไรนี่
ตะกี้เกิดอะไรขึ้นมา ห้าร้อยเมตรเอ้ยไอ้นกไอ้นกฟินิกซ์ยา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 โอ้ยข้ามได้พอดีนะครับโอ้โห ผมนี่เสียวเลย
ไม่หรอกนะพี่ดิ่งมันง่ายแต่ว่าเกิดมันเร็วกว่าเดิมนี่ก็
อ๋อโอเคครับตอนนี้ผมจะไอ้ค่ายพวกเหลืองเหลืองเหลืองปึ๊บได้ปีกลมกด
นกโล่นกฟีนิกซ์อะมันไม่ช่วยเลยมันไม่ช่วยให้นั่นเลยอะ
ระวังหน้าผา เฮ้ยเชิดโอ้โหตกหน้าผาเลย
อืม
ระวัง นี่ครับ
นายต้องมีนกถึงจะช่วยได้
อืมโอเคครับก็ ก็โอเคครับก็เกมนี้ก็สนุกดีครับไปเล่นกันก็ดีนะครับเบอร์ นะครับก็ แบบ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 
ครับครับ
ก็โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อันดับขึ้นมา
ครับครับ
ไม่ได้ขึ้นเฮียเลยไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นอะไรเลยเลยครับ ร่างอมตะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วค่ะแล้วคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าจริงอะไรไม่ดีอะไรนะคะอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับ ไม่ใช่โมเมนต์แรกเมนต์สองนะ เออไม่ใช่โมเมนต์แรกเมนต์สองหาพิ้งไง
บอกว่าคำนี้ดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรผมเม้นต่อนี่เด็ดทีเลย
เมนต์แรกไปละบาย